อ่ะสำหรับบทต่อไปครับเรียนครับจะเป็นเรื่องของไฟฟ้ากระแสนะครับเรียนครับเอาหัวข้อแรกมาดูกันก่อน หัวข้อแรกนี่จะเป็นเรื่องของความหมายแห่งกระแสไฟฟ้านะครับมาดูกันซิว่าไอ้กระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไร สมมติตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นสักหน่อย สมมติครับเรียนครับว่าครูเนี่ยมีตัวเก็บประจุอยู่สองตัวไอ้นี่เก็บประจุบวกส่วนไอ้นี่นี่เก็บประจุลบ ไอ้ด้านที่มันเก็บประจุลบนั้นก็คือมันมีอิเล็กตรอนอยู่เยอะเพราะว่าอิเล็กตรอนน่ะมันมีประจุเป็นลบที่ขั้วไฟฟ้าลบก็ต้องมีอิเล็กตรอนอยู่แยะนั่นเองครับเรียนครับ เรียนครับจากบทที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนเรื่องราวของสนามไฟฟ้าไป อันว่าสนามไฟฟ้านั้นมันจะมีทิศจากขั้วบวกมาหาขั้วลบเพราะฉะนั้นไอ้โน่นบวกไอ้นี่ลบเพราะนั้นสนามไฟฟ้าจะมีทิศมาหาขั้วลบอย่างนี้อันนี้ของเก่าเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรนะครับทีนี้เอาของใหม่เพิ่มไป สมมุติครับว่าครูเนี่ยไปเอาเส้นลวดสายไฟมาสักเส้นหนึ่งแตะระหว่างไอ้บวกกับไอ้ลบเข้าด้วยกันอย่างนี้เอาเส้นลวดสายไฟช็อตเข้าไปช็อตบวกลบเข้าไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไอ้อิเล็กตรอนที่มันมีประจุเป็นลบเนี่ย มันจะโดนขั้วไฟฟ้าบวกดูด เพราะว่าประจุต่างกันจะมีแรงดูดกันไอ้นั่นบวกไอ้นี่ลบมันจะมีแรงดูดกันอาศัยแรงดูดจูดจูดจูดเนี่ยนะครับก็จะทำให้อิเล็กตรอนนะเกิดการเคลื่อนที่จากขั้วลบวิ่งไปหาขั้วบวกอิเล็กตรอนจะโดนดูดแล้ววิ่งไป การวิ่งไปไหลไปของอิเล็กตรอนตรงเนี้ยมันทำให้เกิดเป็นกระแสขึ้นมาชนิดหนึ่ง กระแสอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกระแสอิเล็กตรอน จำไว้นะครับกระแสอิเล็กตรอนนั้นจะวิ่งจากขั้วลบไปหาขั้วบวกอันนี้จดจำไว้เลย ทีนี้ครับเรียนครับเขาว่ากันว่า พออิเล็กตรอนมันวิ่งไปสำเร็จเสร็จแล้ว ประจุนะฮะประจุ ก็ดูกับว่าดูคล้ายกับว่ามันจะวิ่งสวนกลับมา อิเล็กตรอนวิ่งไปไอ้ตัวประจุเนี่ยมันก็คล้ายกับจะวิ่งสวนกลับมาจากบวกย้อนมาหาลบ การวิ่งมาของประจุตรงเนี้ยก็ทำให้เกิดเป็นกระแสอีกอย่างหนึ่ง กระแสการวิ่งมาของประจุตรงเนี้ยเราก็เรียกว่าเป็นกระแสประจุหรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกระแส ไฟฟ้า ดังนั้นกระแสไฟฟ้าแท้ที่จริงนั้นหนามันคือกระแสของประจุซึ่งจะวิ่งสวนกลับจากบวกย้อนมาหาลบนี่คือความหมายของกระแสไฟฟ้าสรุปง่ายๆกระแสไฟฟ้าคือกระแสการลื่นไหลของใครของใครของประจุซึ่งจะวิ่งสวนอิเล็กตรอนย้อนมาจะวิ่งย้อนจากบวกมาหาลบกระแสประจุนั้นไซเรียกกันใหม่ว่าเป็นกระแสไฟฟ้าโอเคเนาะในหนังสือมีไฮไลท์ไปกระแสไฟฟ้าน่ะคือกระแสประจุกระแสประจุนั่นแหละเขาเรียกว่ากระแสไฟฟ้าไฮไลท์ไปอืม